ดำ สองสองสี่ธนบดีจับสองสองห้าพันธการรอ ดำ สองสองห้าพันธการจับสองสองหกอนุรักษ์รอ
มาดูบรรยากาศนะครับงานนี้คัดเลือก
ดำ สองสองหกอนุรักษ์จับสองสามห้าพงศกรรอ
ฐานบกผลัดสอง
ฐานบกผลัดที่สอง สองสามห้าพงศกรจับสองสี่ศูนย์ธวัชชัยรอ
เพิ่งเริ่มจับนะครับมันเป็นตำบลหนอง
ดำ
ตำบลหนองกรุงใหญ่นะครับจับก่อน
สองสี่ศูนย์ธวัชชัยจับสองสี่สองธนวัฒน์รอ
วันนี้มี สี่ตำบลนะครับของอำเภอกระนวน วันที่สองนะครับ ก็มีตำบลหนองโก
ดำ
ตำบลน้ำอ้อมตำบลหนองกรุงใหญ่แล้วก็ตำบลห้วยโจดนะครับสี่ตำบล
สองสี่สองอนุรักษ์จับสองสี่เก้าจักรพงศ์รอ
วันพรุ่งนี้ก็จะมีห้าตำบลนะครับ ที่เหลือนะครับ
ดำ สองสี่เก้าจักรพงศ์จับสองห้าศูนย์กิติคุณรอ
ฐานเรือผลัดสอง
ฐานเรือ
ทหารเรือครับ
ผลัดที่สองส่งช่วยพระหนึ่ง
อันนี้คนที่สามนะครับคนที่สามที่ที่ที่ ที่โดนนะที่โดนใบแดง
สองห้าศูนย์กิติคุณจับสองห้าหกพาดอนรอ ดำ สองห้าหกพาราดอนจับสองห้าเจ็ดทวีศักดิ์รอ
อำเภอกระนวนนี้จะมีสองวันนะครับวันที่สองและวันที่สามนะครับ วันนี้มีสี่ตำบลและวันที่สามวันพรุ่งนี้จะมีห้าตำบลนะครับทั้งหมดเป็นเก้าตำบลรวมเป็นเก้าตำบล
สามหกกับที่สอง สองห้าเจ็ด
อ้วนกระถือก็อ้วนกระถือ
ทวีศักดิ์จับสองหกศูนย์ชนาทิพย์รอ สองห้าเจ็ดทวีศักดิ์ครับ ดำ สองหกศูนย์ชนาทิพย์จับสองหกสองธนูรอ ดำ สองหกสองธนูจับสามเก้าสามชาญชนรอ ดำ สามเก้าสามชาญชนจับ
ให้ดูกองเชียร์ด้วยกองเชียร์
หกแปดพงศกรรอ
นี่เป็นเป็นกองเชียร์ครับ สองฝั่งเลย
ดำ
ตำบลน้องโกยังยัง ตอนนี้น้องกรุงใหญ่อยู่
หกแปด
น้องกรุงใหญ่จับก้อนหมู
พงศกรจับเจ็ดหกนครินทร์รอ
น้องโกยังนะน้องโกยังไม่ได้จับ
ดำ เจ็ดหกนครินทร์จับเจ็ดเจ็ดณัฐวุฒิรอ
เออเถอะเนาะ
ดำ เจ็ดเจ็ดณัฐวุฒิจับแปดหนึ่งธนกฤษรอ ดำ แปดหนึ่งธนกฤษจับแปดสองวัชระรอ
เอาแล้ว
ฐานบกผัดที่หนึ่ง แปดสองวัชระจับแปดสี่พานุเดชรอ
วันนี้ร้อยกว่านะครับที่อยู่ที่จับนะครับ ร้อยกว่าแถวห้าสิบสองครับห้าสิบสอง
ดำ
ห้าสิบสองก็สมัครไปแล้ว
แปดสี่พานุเดชจับแปดห้าสรนันท์รอ ดำ แปดห้าสรนันท์จับแปดเก้านครินทร์รอ ดำ แปดเก้านครินทร์จับเก้าหกธีรพันธ์รอ
ก็เดี๋ยวขาตั้งมาด้วยนะครับเราเขาตั้งมาทำ
ลบ
ปวดขานะ
ลบลบหนึ่งสองสาม
เอาอีกแล้วครับทหาร
ฐานบกผัดที่หนึ่ง
ทหารบกผลัดที่หนึ่ง แล้วในคนที่สี่
เก้าหกธีรพันธ์จับหนึ่งศูนย์ศูนย์อภิวัตรรอ
ลบหนึ่งสองสาม ลบ ลบ
ดำ
ลบ
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งสอง
อภิวัตรจับหนึ่งศูนย์สองเทวฤทธิ์รอ
ปวดแขนครับปวดแขน